Hello, my name is ธนวรัตน์ ภารนัท My nickname is เอยวันนี้จะมาอธิบายโจทย์ข้อสอบสสวท วิชาคณิตศาสตร์ปี 2563 ค่ะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมีสมาชิก 6 คน ประกอบไปด้วยนักเรียนชาย 3 คน และนักเรียนหญิง 3 คน ที่มีน้ำหนักเป็นจำนวนนับที่แตกต่างกันทั้งหมด นักเรียนชายมีน้ำหนักรวมกัน 74 กิโลกรัม เมื่อนำน้ำหนักของนักเรียนชายมาเรียงจากน้อยไปมากพบว่าน้ำหนักที่อยู่ตรงกลางมีค่าเท่ากับ 25 กิโลกรัม นักเรียนหญิงมีน้ำหนักรวมกัน 66 กิโลกรัม เมื่อนำน้ำหนักของนักเรียนหญิงมาเรียงจากน้อยไปมากพบว่าน้ำหนักที่อยู่ตรงกลางมีค่าเท่ากับ 20 กิโลกรัม และเมื่อนำน้ำหนักของนักเรียนทั้ง 6 คนมาเรียงจากน้อยไปมากพบว่าน้ำหนักที่อยู่ลำดับที่ 3 และ 4 คือ 23 กิโลกรัมและ 25 กิโลกรัมตามลำดับ ถ้านำน้ำหนักของนักเรียนทั้ง 6 คนมาเรียงจากน้อยไปมาก แล้วน้ำหนักของนักเรียนที่อยู่ลำดับที่ 5 มีค่าเป็นกี่กิโลกรัม วิธีคิดนักเรียนชายเรียงลำดับได้ 22 25 และ 26 นักเรียนหญิงเรียงลำดับได้ 19 20 และ 27 เรียงลำดับทั้ง 6 คนได้ลำดับที่ 1 19 ลำดับที่ 2 20 ลำดับที่ 3 23 ลำดับที่ 4 25 ลำดับที่ 5 26 และลำดับที่ 6 27 ดังนั้นลำดับที่ 5 คือ 26 กิโลกรัม ขอบคุณค่ะ